สวัสดีครับน้องๆวันนี้อยู่ในเกม โลล่าสเม นั่นเอง มันอัปเดต อี พี สองมาแล้วค่ะ อี พี สองมาแล้วจ้ะแต่ว่า
นี่นี่นี่ดูดีดูดีดูดี
สนุก มาก ไปดู กันเลยครับ เออบันไทยยัง ไม่น่ารัก อันนั้นก็น้องน่ารักเหมือนกันอันนี้ไม่ระเบิดผมเคยดีเลยครับ
มาแกมาแกมาแก
ก็ ผมไม่แล้วเสียงแบบนี้เจ็บคอจัง อ่ะจริงๆแล้วก็ อ่ะไม่ต้อง ดูสิน้องมันน่ารักนี่ มันยิงแบบนี้
นี่เหรอ เอาไม่ปิดตัวเลย
ไม่อันตรายที่โลกมันอาจจะ ตายแต่ว่า ไอ้เจ้าโจร มันมา
Akuไม่ต้องกินสักตัว
เข้าเกมเลย
มาเล่นเป็น
โอ้ครับน้องๆครับ
มาเมียจีกาปินี่นี่จีกาปิ
เข้าเกมก็สนุกนะ
จีกาปิ
มาพัฒนาโอ้โห
นี่นี่กาปิ
ประจำ
อามินtak ada putih semua dulu.
เน็ต ก็ไม่มี ต้อง ปิดเน็ตอีก
Tak ada putih semua kan keadaan dia. เรากาเป้ให้เป็นพวกของเราให้หมดถึงจะชนะ
โมโหอ้อ
เวลากาเป้กาเป้ได้หนึ่งสองสามสี่กาเป้ได้หมดเลยพออามินอามินเดินมาใช่ไหมบ้านอย่างเงี้ยปากาเป้ใช่ไหมกลายเป็นของปะ
ทำคลิป แล้วก็ตลกครับ คลิป โทษนะคลิปผมจะทำคลิป
เนี่ย เห็นไหม เนี่ยปากาเป้อ่านี่กาเป้
ก็เกมแล้วครับผมว่าได้ไหมครับ
อ่า เนี่ยตัวตัว
ดูไหม
อันนี้กาเป้นี่กาเป้ปุ๊บกลายเป็นของเรา เห็นไหมเดี๋ยวเดินได้ทุกช่องช่องละกี่ตัวก็ได้
อันนี้ผมกดตรงนี้เหมือนเดิมครับ
อามินคว่ำเลย หงายตัวหนึ่งคว่ำตัวหนึ่ง
อันนี้น้องน่ารักอ่ะน้องอันนี้ยานอะไรสักนี่
ก็คว่ำนี่แหละนี่หงาย
น้องน่ารักมันน้องน่ารัก
ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวก็หงายไงถ้ากินก็หงายกับคว่ำไง เอาเดินกี่ช่องก็ได้เดินกี่ช่องก็ได้แล้วก็เดินแบบนี้กี่ช่องก็ได้
อ่าน้องๆครับวันนี้
ต้องเล่นให้เป็นต้องเล่นเป็นตัวอย่างให้มันก่อน
น้องๆทำอีกไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าเดินให้ตรงช่องดิ
อ่ะ บิด
ไม่ได้เดินให้ตรง
คลิปเลยค่ะ
เดินให้ตรงช่อง นี่เดินนี่บ้านเดินนี่เห็นไหม นี่เนี่ยได้กี่ช่องก็ได้
แล้วอะไรก็ไม่รู้
ได้ได้ทุกช่อง
แต่ผมต้องกดไลค์ไม่กดไลค์ที
ไม่มีฮอตวันนี้อ่ะมี
ถ้าผมไม่กดไลค์ก็อร่อยนะ โอ้โห ถ้าทุกคนกดไลค์ผมทำคลิปตลก
ไม่ต้องงงหรอก
มากตลกสุดๆเลยถ้าตลกตลกตลก จะจูรุพระไหม
นี่อามีนอามีนดูดิ
โอ้โห
อามีน
ว้า
ไม่กับมันเลย
วสวยมาก
ไปดูดิเขาเล่นฮอตหนีบนี่เห็นไหมมีนเดินแล้วบ้านหนีบแป๊ะ
ลบเป็นโนเม นดู
อามีนก็เป็นของบ้าน
โลโก้นะ แค่ตลกก็กดไลค์คอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ก็อร่อยนะ
มันมันมันหนีบได้ตลอดนะหนีบได้ยาวตลอดนะ
ดูนะ อ่า
มีเมียไม่เป็น
หนีบได้ตลอด หนีบเข้าในก็ได้หนีบเข้านอกก็ได้นะ ได้เหรอ
โลกโดนัทแต่ว่าโลกโดนัทมันมีผมก็อัปเดต
นะ
โลกนี้ผมไม่อัปเดตอีก
แล้วจริงด้วย
ถ้าผมจะเล่นอะไรนะ
นะ หนีบอีกแล้วเอาปะ
ผมจะสอนเล่นนะ
ก็ไปอะครับไปอูเลย
เกม เดวิลครับนี่ไง อาก็จะอะไรครับ ต้องแต่งตอก
อันเถอะอันหลักก็
เด็ก
ไม่ได้เฉียงไม่ได้เดินตรงช่องมันช่องมัน
แบก อ่ะเป็นเกมโฮละกัน
ช่องตรงตรงนี่ช่องตรงตรงนี่ตรงตรงนี่
เล่น
อันนี้ก็เดินได้แค่นี้นี่เดินแค่ได้แค่นี้เดินถอยหลังได้นึกออกไหม
คน
เดินได้แค่ช่องมันไหน เออแค่นั้นเองเนี่ยบ้านนะ ดูปั๊บนี่เขาเรียกหนีบแบบนี้นี่หนีบข้าง
เข้ากันครับ
ตัวหนีบอีกป้าเขาให้หนีบข้าง
ถ้าทงผมสิบฝาก
ว่า อ่าอันนี้บ้านหนีบไม่ได้ละ
จะดูไหมครับมันทำออก
หมดละเหลือสองตัวละ
ก่อนครับ มันทำก่อน โอ้โหมันกินเราเรากินมัน
หนีบไปไหนหนีบไปไหน
ตั้งตรงนี้ดิ
มันเฉียงไม่ได้นะเดินตรง
อือหือ
ก็ตรงนี่ตรงมาได้กี่ช่องก็ได้นี่ได้กี่ช่องก็ได้นี่ อ่า อ่า ทำอะไรอ่ะนี่หนีบนี่ตัวหนึ่งนี่ เฉียงไม่ได้เฉียงไม่ได้ต้องหนีบ ต้องต้องมาตรงเออ
อ๋อแล้วก็นะครับบันดังดู
เนี่ยบ้านมีตรงนี้ตัวนึงอ่ะบ้านเห็นไหม ตายเห็นไหมเข้าใจยัง
ตั้งทำไมเด่น
นี่เดี๋ยวต้องอะไรอย่างงี้ไม้ฮอตเนี่ย มาต้องดูนะ
โอ้ดีมากเสีย
โอ้ esok esok abang กินด้วยสุกแน่นอนพรุ่งนี้พรุ่งนี้กินได้แล้ววันนี้ไม่สุกหรอกกินยังไม่ค่อยมี
อ่าน้องครับ โทษทีครับผมไม่เล่นแล้วครับ
พรุ่งนี้ป้ากลับมาปุ๊บกินเลย
เกมฮอน เกมฮอน
อ่าอย่าอย่าอย่าอาบ้าอุตส่าห์ปั้นให้แล้วเนี่ยโอ้อาบ้ามีความสุขมากเลยเวลาบ้านฮอต
จูบ แต่ก็จะกดไลค์ โดเรเมมีเอ
ชอบฮอต